นี่ดูดิเวิร์นมอไซค์ด้วยอ่ะโคตรเท่อ่ะ
ชุดต้องการด้วย รุ่นอะไรวะนะอ่านดิไอ้แบงค์
โคตร เดี๋ยวนะ นี่เสียง
แล้วรถรุ่นสักกระบวยอะไรวะนะบิดมือซ้ายนะ
<laughs> รถต่างประเทศมอไซค์ก็บิดต่างประเทศไง
โอ้ต่างประเทศเขาก็บิดมือขวากันพวกคุณ
ประเทศฮอนนี่แหละ
เออบิดมือซ้าย
แล้วใช้มือขวาถืออาวุธ
<laughs>
อย่างงี้อะไรวะ
ทำไมมันต้องเอามันต้องใช้เป็นมือขวา ปั๊มเลือดปั๊มยาคุณก่อนไป
ถนัดได้ปะ คุณเบิ้มโดนปะล่ะ
ส่วนได้ปะ
เอาดิ เฮ้ยเวลสองเวลสองเวลสอง
ไม่ให้คุณนะแทงผมยังเวลหนึ่งอยู่เลย
เวล
แทงใครก็ได้แทงวิเลเลยเออ
สวยสองเอาต่อเลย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 
บึ้มแล้ว
สวย
ตายตายตายยังไงก็ตาย
กูกลับมาทำไม
เออคุณทำไม
หิว
คุณทำไม่วิ่งหนี
ผมหิวผมหิวส่วนตัวนะหิว
เออเฮ้ยใจเย็น
กูได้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  สวย
เฮ้ยได้นะได้นะวิเลอะ
โอ
โอ้โห
้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่แทนเอาไอ้นี่แทน
แล้วเดี๋ยวผมมีนี่อยู่
แทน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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยตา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 ยสวย สวยจ้า
โหโคตรแรงอ่ะ มันเล่นไม่ได้แล้วคุณเนี้ยมันเล่นไม่ได้แล้วมันเจอแล้ว อ้าวอ้าวเพื่อนอ้าว อ้าวเพื่อนอ้าว อ้าวเพื่อน อ้าวเพื่อน <laughs>
เฮ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นผมแล้ว
เล่นเหรอเฮ้ยผมโดนเสก เฮ้ยโดนเสกโอ้ยกำลังจะเสียบอยู่แล้ว
ก็โดน กูแหลมได้แล้วแค่นั้นแหละกูแหลมได้แล้วแค่นั้นแหละ
ได้อะไรมาแหวนเหรอเฮ้ย เดี๋ยว แอบรวย
<laughs> แหลมรวยจัด
แอบรวยคืออะไรวะ
เพื่อนคือ รองเท้าไม่ออกอะจังหวะเนี้ย
อย่างนี้ก็ร้องอะดิเงี้ย
ไอ้แบงค์เสียบสวย
โอ้โห สุดสุดระยะครับจ๋า
คอมโบกระบวยอะไรวะเนี่ย
เออ
แล้วเล่นได้เฉยดีนะ
เออ เออ
ดีนะเกือบไม่ถึงเมื่อกี้ เกี่ยวแล้วนะวิเลนอะ จิ้ม
โอ้โหโคตรแรง
อิ๋ว เหี้ย
โอ้ยร้องแน่มึง
คอมโบอะไรวะเนี่ย
ร้องแน่มึง โอ้โหโคตรแรงอ่ะ จริง แรงจัดเลยอ่ะ โอ้บอกเลยมี
ร้องหาเป๊ปแล้วอะจังหวะนี้
มีร้องอ่ะบอกเลย คุณแฮะเอามัน โดนไหมเวล7อ่ะ
ไปดู
ไม่โดน ไม่โดนก็ป้อมแตกป้อมแตกอ่ะ
ถอยออกมาก่อน
ไม่โดนก็ป้อมแตก
คุณลงไปช่วยล่างได้นะน่ะเอสแบงค์เอสแบงค์ลงลง ลงเลย เอามันได้นะนั่นน่ะเอสแบงค์
เอ้า
โอ้โห สภาพ
เอามันไม่ล็อกหัว
มันจะไปล็อกได้ไงล่ะคุณ
เอ้าทำไมไม่ล็อกหัว มันปกติมันล็อกหัวไหม
มันจะไปล็อกได้ไง
โอ้ล็อก
แบงค์เมาอะไรมัน
มันล็อกพื้นที่อ่ะคุณเนี่ยโอ้
มันไม่ล็อก
โหเศร้าใจว่ะ แล้วโคตรนานเลย2 วิ เอาเดี๋ยว ไล่ค่ายแครี่ เฮ้ยคุณรอไปคุณรอตีนะรอตี
เออผมแทงโดนผมแทงโดน
โอ๊ยมันหลบ
โอ้โห
แม่งล็อกหลบ
ออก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 
ให้ไวเลย
ออกก่อน
ให้ไวเลย ให้ไวเลย ให้ไวเลยเป๊ปมา อุ้ย หลบแบบดิจิ
ออกออกแทงออกได้เลยแทงออกได้เลยแทงออกได้เลย
หลบแบบดิจิตอลครับพี่
ผมต้องออก โอ้ต้องออกเว้ย
เฮ้ยเป๊ปจะเอารูนไม่ให้เว้ย โอ้โหแม่งล็อกลงพื้นว่ะเศร้าใจจัดว่ะ
แล้วดูของแล้วดูของเป๊ปดิ
<laughs> เฮ้ยบัตรชลิตธรรมดาอุ้ยข้างล่างเละว่ะ
เฮ้ย warp ดิ warp ดิ แอดแบงค์ลงได้ปะ
เอาดิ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 
ลงดิลงดิลงดิคุณอะ
ไม่เอาตัวเดียวกันไม่ได้สักตัวนึง
สวยโอ้โห โหดเกิน หลังเพื่อนหลังเป๊ปอยู่หลัง
เออแจนมันเอาผมเว้ย โอ้โห
ตายปะ
โอ้โหยิงหน้ากูเลยสัตว์
ไออันนี้ก็มีประโยชน์เยอะนะนูเนี่ย มีประโยชน์เยอะจัดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าจะออกนูผมเอา
ไม่ผมไม่เอา
ออกไอ้นี่ดีกว่าออก
ผม
BKB ดีกว่า
จะ BKB
เกมนี้ต้องใช้นะ BKB อ่ะ
กันเยอะ
กันสามตัวก็พอแล้วเนี่ยไอ้กันแค่เป๊ปกับไอ้วิทเลได้นี่ก็หรูแล้วอ่ะ
ช่วยหน่อยดิ
ถอยเป๊ปมา
ถอยได้ถอยก่อนถอยมาก่อนอุ้ยอีโคตรแรง สวยจ้าด
skill โกงชิบหาย ทำไมเข้ากันแบบนี้วะ
ก็ไม่เข้าใจ
<laughs> ทำไมเข้ากันแบบนี้วะ
เขาเล่นอะไรของเขากันวะ
คือ เหมือน ใจสู้แต่เพื่อนไม่พร้อมแต่ก็อยากจะเข้าแต่คืออะไรวะ ไล่เลยคุณแน่ไล่เลยไล่เลย
อ้าวเป๊ป
อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วเป๊ป combo แล้วเป๊ป combo stun โดนด้วยนะไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฉียดตูดนิดเดียว
อ้าวไม่เอาป้อมมานะฮัลโหล
มันไม่มีอันติมั้ง รุนอยู่ไหนวะ ขอรุนล่างขอรุนล่างไปเก็บรุนบนไป
ผมต้องเอาไม่ดีกว่าเลยอ๋อคุณมีขวดแล้ว
คุณมีคนอ่ะคุณจะใช้ไหมล่ะเอาไปดิแบ่งกัน
กดสักที
กดเลย เอาไหม
เป๊ปมันจะบิงแล้วมั้ง
อุ้ย14 นาทีแล้วบิงแล้วเนี่ย
คุณก็ระวังระวังไว้ด้วยแล้ว รอมันเลทไม่ได้นะเพื่อนนะแครี่มันเยอะนะ
โอ้แม่งอยู่เต็ม5 คนว่ะ
ไปเก็บวิลเลย์ให้หน่อยดินะ แครี่กูไปไหนหมดวะนะ
เป๊ปเข้าแล้วเป๊ปเข้าแล้ว อ๋อไม่เข้าเหมือนกันว่ะกดอันติแล้วชนป้อมเลยเพื่อน
แอดแบงค์ไม่เสียบตัวนี้มันนะ
ตัวไหนไม่เห็นตัวไหนอ่ะ
วิลเลย์อ่ะ
อยู่ตรงไหน
นู่นไปนู่น
อยู่บนนู่น
ป้อมมัน
ป้อมเรียบร้อย มึงจะไม่รู้ไม่ได้แล้วได้ป้อม เออหิวไว้เพื่อนหิวไว้หิวไว้หิวไว้เออหิวไว้หิวไว้
ลาไปอยู่ ลาดันอยู่เพื่อนอ้าว
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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 
แอดแบงค์มาทำไม
เอาสู้ดิ
สู้ดิรออะไรล่ะ
เออ
ก็บิงแม่ง
<laughs> ต้องบิงอะ
อ้าว อ้าวแอดแบงค์
ผมมาละล็อกไว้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 
แอดแบงค์คุณจะไม่ลงจริงเหรอ
เอ้ยผมเคยทิ้งคุณเหรอ ไม่เคยทิ้งเพื่อนครับ
เนี่ยมันคุยแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
นั่นไงมันออกแล้วไง แอดแบงค์เอามันดิ ไป
ช่วยหน่อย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 
เฮ้ยมันเฟลแล้วเพื่อน
กูติดขือ
เอาดิมันเฟลแล้วนะ ไปไหนก็ไปทีเนี้ย
ไปดูดิไปดูดิ
ดันกลางมา
วิ่งนำดิวิ่งนำดิเพื่อนวิ่งนำไหมเออ
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมตามไป
คลิปกลางมันจะ
โอ้ไปช่วยกันดันก่อนเถอะ
ทำอะไรเพื่อนกู
ขอฮิวด้วยเพื่อนแจ๋ว
ลาลาตีป้อม
ตีป้อมที่จะตีคีปตีฮัลโหล
ตีป้อมอยู่ <laughs> ไม่ได้ตีคีบ ตีป้อมอยู่
ตีกันไม่เอาทรงเลยอ่ะ
เออ
มีคนว้าป่ะ เห็นป่ะนะ
อุ้ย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 
มันเจ็บแล้วนะ
ผมนี่โคตรเจ็บเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> มานาหมดเว้ย
เอามันดิเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
แค่ได้วอล์กมาตีไปไหนนิดเดียวเนี่ย
เอาแม่งดิ
นิดเดียวเนี่ยทีเดียว
แทงไม่ได้7 วิป่ะ เฮ้ยอย่าให้มันรอดนะอายเขานะ
ไม่คือเราแม่งไม่เอาป้อมมาต่อเราตามมันมาทำไม
หิวไง
เออ
ใครเปิดวะ ใครตามวะใครวิ่งนำวะเมื่อกี้อย่าให้กูเจอนะใครแม่งวิ่งนำวะ
ไอ้แม่ง
กูเห็นลา ตายคนแรกเลยเฮีย
พาเพื่อนเสีย
อู้นะ
<laughs> เออกูตายเลยสวย
เนี่ยแล้วก็ปากมั่งให้มันรู้ซะมั่ง
ต้นครับพี่ต้นครับต้นครับต้นครับตายอยู่ครับพี่แป๊บครับ เออ เสียบแม่งครับ มานี่เย็ดแม่ มานี่พี่
สวยจ้าได้หมาเย็ดแม่แพ้ไปซะ
เซอร์ไพรส์ surprise motherfucker อันเน่ ให้ลาให้ลาลาลา
เอ้ยลาแล้วแหละจังหวะเนี้ย
เอ้ ยลาโคตรโหดเอ้ยเห็นไหมได้นอนแล้วเนี่ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งให้ดี